วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ดรนุชากร มาชมดล รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรสาธิต กิตตลักษณ์ ประธานสภาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด นายพิรุณมาศมูล ผู้อำนวยการส่วนส่งเสริมการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม หัวหน้าฝ่าย หัวหน้างาน และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมการจัดงาน สมโภชเมืองร้อยเอ็ด สองร้อยห้าสิบ ปี กำหนดจัดงานระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ลานสาเกตนคร สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองเมืองร้อยเอ็ดก่อตั้งครบ สองร้อยห้าสิบ ปี โดยมีนายพิชยาตุรซอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมพระเวสสันดร ชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด